สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะครับในเรื่องของการสะบัดปลายนิ้วมือขวาแบบช่วงสั้นๆนะครับหรือเป็นช่วงที่ก็เอาไปใช้งานเป็นช่วงที่เหมือนกับช่วงส่งของกลองอะไรประมาณนั้นนะครับทีนี้สำหรับคลิปนี้เราจะเล่นลักษณะนี้ อ่าแค่นั้นนะครับ อ่ามันเป็นช่วงสั้นๆนะครับอย่างเวลาเราเล่นริทึมมาลักษณะนี้ เห็นนะแค่นั้นเองนะครับแต่มันก็จะเชื่อมโยงมาจากลูกนี้ เราต้องเล่นสี่ตัวนี้นะให้เราคล่องก่อนนะครับ เห็นนะ ทีนี้พอเรามาใช้ในลักษณะอื่นมันก็จะง่ายนะครับโอเคสำหรับอันนี้ เรานับแบบนี้ก็ได้ให้เราจำง่ายๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด ห้า หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก เจ็ด เอาเป็นสายบอร์ดก็ได้เอาใหม่เอาใหม่เริ่มด้วยหัวแม่มือแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่าเรานับแบบนี้ได้เลยนะครับ มันมีอยู่เจ็ดตัวโน้ตขนาดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเวลาเราเล่นเนี่ยต้องให้น้ำหนักมือเท่ากันหมดนะครับน้ำหนักเสียงลักษณะนี้หนึ่งเห็นนะต้องเท่ากันหมด หนึ่ง สองสาม สี่ ห้าหกเจ็ด หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่าพอเร็วขึ้นก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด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  โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไว้แค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับผม ขอให้สนุกครับ